ไฝบนใบหน้าผู้ชาย ไฝบนใบหน้าผู้ชาย บ่งบอกทำนายดวงชะตาชีวิต เนื้อคู่ โชคลาภ การงาน ฐานะ เงินทอง การทำนายไฝบริเวณใบหน้าของผู้ชาย ตำแหน่งต่างๆ มีดังต่อไปนี้ ไฝที่โคนผมชาย ไฝที่โคนผมผู้ชาย ไฝที่โคนผม ถือว่าเป็นเครื่องหมายที่ดี มีความหมายถึงความรุ่งเรืองสมบูรณ์พร้อมในด้านเกียรติยศชื่อเสียง ยิ่งไฝที่มีขนาดใหญ่กว่าหัวไม้ขีดก็ยิ่งหมายถึงความสมบูรณ์พร้อม ความเจริญรุ่งเรือง เงินทองมากกว่าไฝที่มีขนาดเล็ก ไฝที่ตำแหน่งหน้าผากผู้ชาย ผู้ชายที่มีไฝที่หน้าผากทำนายว่าเป็นผู้มีสติปัญญาดี ฉลาดหลักแหลมมาก รักความยุติธรรม มีความโอบอ้อมอารี เมตตากรุณา ผู้อื่นอยู่เป็นนิจ เจ้านายผู้บังคับบัญชาต่างเชื่อใจ ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอย่างดี ครั้นเมื่อชีวิตเข้าสู่วัยกลางคนจะมีชื่อเสียง จนเป็นที่เคารพสรรเสริญของคนทั่วไป ไฝที่ตำแหน่งคิ้วของผู้ชาย บ่งบอกแสดงให้ทราบว่าเป็นคนใจคอกว้างขวาง มีสติปัญญาไหวพริบเฉลียวฉลาดมาก เป็นคนนิสัยเจ้าชู้ รักสวย รักงาม รักการเข้าสังคม มีเพื่อนฝูงมาก ใจกล้าได้กล้าเสีย ใช้จ่ายมือเติบ เก็บทรัพย์ไม่อยู่ โชควาสนา หาเงินทองได้คล่อง หมดแล้วก็หาใหม่ได้ไม่ยาก มีลาภมีโชคอยู่เนืองๆ ไฝที่ใบหู ไฝที่ใบหูผู้ชาย บ่งบอกว่าเป็นผู้มีโชควาสนาปานกลาง ฐานะมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน หาง่ายใช้คล่อง เป็นคนที่มีนิสัยอดทน แข็งแรง ทำอะไรจริงจัง พูดแล้วต้องทำให้ได้ อย่างที่พูดเด็ดเดี่ยว ไฝที่ตำแหน่งรองน้ำตาในผู้ชาย ทำนายว่าผู้ชายคนนี้มีสติปัญญาปานกลาง รักความยุติธรรม รักสงบ ข้อเสีย คือค่อนข้างหูเบา หลงคารม หลงเชื่อคนง่าย นิสัยไม่ค่อยมั่นใจในตนเอง มักเป็นผู้ตาม ต้องถามความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วจึงจะตัดสินใจได้ ถ้าได้รับการอุปถัมภ์ที่ดี มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือค้ำจุน ก็จะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี ไฝ ไฝตำแหน่งดั้งจมูก ไฝตำแหน่งดั้งจมูก ผู้ชายที่มีไฝตำแหน่งดั้งจมูกนี้ แสดงว่าเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา อัปเดตความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอ เพราะมีความคิดว่าความรู้ทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นได้ สิ่งที่ชอบอาจจะเป็นคนชอบแต่งกลอน สนใจเป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียง ฐานะจะดีขึ้น กล่าวคือวัยกลางคนจะสบายนั่นเอง ไฝที่ริมจมูก แสดงว่าชายผู้นี้เป็นคนนิสัยสุขุมเยือกเย็น มีปัญญาสติไว ไหวพริบดีมากๆ เฉียบแหลม เป็นคนรักชื่อเสียง และเกียรติยศเป็นอย่างดี ขยัน มุ่งมั่นดี ทำสิ่งใดก็จะทำจนกว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ มักจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ความวางใจจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาของตนเป็นอย่างดี ไฝที่ริมฝีปากบน ชายที่มีไฝที่ริมฝีปากบน บ่งบอกแสดงว่าชอบฝักใฝ่เรื่องความรักอยู่เสมอๆ เป็นคนสนุกสนาน ร่าเริง ฉลาดในการประโจบประแจง ชอบคุยโอ้อวดพอตัว รักการท่องเที่ยว มีเล่ห์เหลี่ยม ไหวพริบ เท่าทันคนอื่นเป็นอย่างดี จะประสบเรื่องโชคลาภอยู่บ่อยๆ ไฝที่ขมับบ่งบอกว่าชายผู้นี้เป็นคนสุภาพ อุปนิสัย ร่าเริง มองโลกในแง่ดี รักความสงบ ชอบเรียนรู้ด้านศาสนา ชอบใช้ชีวิตแบบสงบเงียบ ไม่ทำอะไรเกินฐานะ เกินตัว มีความคิดอ่านแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมาก ไฝที่แก้มขวา ชายที่มีไฝที่แก้มขวา แสดงว่ามีสติปัญญา ความคิดอ่านแบบกลางๆ มีความกตัญญูกตเวทีสูง รู้คุณคน มีนิสัยเห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่มีข้อเสียคือ เป็นคนอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้าย โกรธง่าย การดำเนินชีวิตต้องใช้ความพยายามภาคเพียรมากๆ จึงจะมีความสุข ไฝที่แก้มซ้าย ชายที่มีไฝที่แก้มซ้าย บ่งบอกได้ว่าชอบทำตนให้เด่นกว่าสังคมที่อยู่ รักสวย รักงาม มีความขยัน ขันแข็ง อดทนสูง มีสติปัญญา รู้ทันคนอื่น เป็นอย่างดี มีเสน่ห์อยู่ในตัว รวมทั้งมีดวง นารีอุปถัมภ์ดี เกื้อกูลจากสตรีเพศอยู่บ่อยๆ เสมอๆ ได้ดีจนฐานะมั่นคง และดีได้เพราะนาลี ไฝที่ตำแหน่งระหว่างคิ้ว แสดงว่าเป็นคนมีระเบียบแบบแผนสูง ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องเป็นอย่างที่วางแผนไว้ทุกอย่าง ผิดกรอบไม่ได้ และไม่ยอมด้วยรักความยุติธรรมเป็นอย่างสูง นิสัยมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นอย่างสูง และสม่ำเสมอ เสมอต้น เสมอปลาย การทำงานการสิ่งใดควรใช้ความรอบคอบมากๆหน่อยจึงจะดี ไฝตำแหน่งคิ้วแสดงว่าเป็นคนใจคอกว้างขวางมีสติปัญญาไหวพริบเฉลียวฉลาดมากเป็นคนนิสัยเจ้าชู้รักสวยรักงามรักการเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงมากใจมีความกล้าได้กล้าเสียชอบใช้จ่ายมือเติบเก็บทรัพย์ไม่อยู่โชคลาภมีวาสนาดีหาเงินทองได้คล่องหมดแล้วก็หาใหม่ได้ไม่ยากมีโชคลาภอยู่เนืองๆที่ตำแหน่งหางคิ้วซ้ายหรือหางคิ้วขวาแสดงว่าเป็นชายที่ชอบเข้าสมาคมกับเพื่อนฝูงรักการงานสนุกสนานร่าเริงเป็นคนสุภาพอ่อนโยนรักจริงจังกับการงานขยันอดทนสูงแต่งตัวเก่งมีรสนิยมดีในการแต่งตัวแต่มีข้อเสียตรงที่ความเจ้าชู้ได้รับความลำบากจากเพศตรงข้ามเนื่องมาจากความเจ้าชู้นั่นเองไฝตำแหน่งหางตาซ้ายแสดงว่ามีโชคมีลาภอยู่บ่อยๆมีวาสนาที่ดีดวงอุปถัมภ์ต่างๆค่อนข้างดีมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลามีจุดเด่นคือมีหัวทางด้านช่างมีความสามารถในการประติมากรรมต่างๆเป็นอย่างดีฝีมือปราณีตเป็นคนรอบคอบละเอียดละออข้อเสียตรงที่ว่าเก็บเงินไม่เก่งเงินทองอยู่กับตัวได้ไม่นานก็ต้องหมดไปไฝที่ตำแหน่งลูกตาไฝที่ตำแหน่งลูกตาเป็นคนที่มีบุคลิกมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างที่จะมีโชคลาภอยู่เสมอแต่เป็นคนอารมณ์ร้อนพอใจเรื่องกามารมณ์อยู่ตลอดเวลาไม่คิดถึงเรื่องเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองสักเท่าไหร่แต่ไฝที่ตาจะทำให้ดูมีพลังอำนาจในตัวสูงอย่างไร้สาเหตุไฝตำแหน่งหัวตาไฝตำแหน่งหัวตาแสดงว่าชายผู้นี้มีด้านโชคลาภดีมักได้ลาภมักได้โชคอยู่บ่อยๆแต่มีข้อเสียคืออารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดโกรธง่ายหายเร็วจิตใจแปรปรวนได้ง่ายนิสัยค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียนักเลงพอตัวไฝไฝที่ปลายจมูกไฝที่ปลายจมูกแสดงว่าชายผู้นี้เป็นคนมีกริยามารยาทที่ดีรู้จักสัมมาคารวะเป็นอย่างดีคบได้กับทุกชนชั้นวรรณะจิตใจกว้างขวางสติปัญญาเฉลียวฉลาดละเอียดรอบคอบเป็นอย่างสูงเป็นคนที่เจ้าระเบียบสูงมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆไฝที่ริมฝีปากล่างชายที่มีไฝริมฝีปากล่างบ่งบอกว่าเป็นคนค่อนข้างขี้ใจน้อยเป็นคนที่พูดมากมีการเจรจาเก่งโกรธง่ายหายเร็วมีสติปัญญาความคิดพอปานกลางมีปฏิญาณไหวพริบไม่ค่อยจะดีนักการดำเนินชีวิตเอาแน่เอานอนไม่ได้มักมีการโยกย้ายเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อยู่บ่อยๆขณะที่เดือดร้อนก็จะไม่ค่อยลำบากเนื่องจากมีผู้ใหญ่ ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ